ไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆนะจ๊ะไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นอันนี้เราบริจาคจบเรียบร้อยแล้วไม่มีการเปิดรับบริจาคเป็นทรัพย์ส่วนตัวของอาจารย์แล้วก็เป็นทรัพย์ของลูกศิษย์อาจารย์บางกลุ่มบางคนที่มาช่วยกันในการบริจาคในครั้งนี้ เราไม่ได้เปิดรับบริจาคเราทำกันเองแบบเล็กๆน้อยๆ ไม่กี่คนช่วยกันทำเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่มีเปิดรับบริจาคเพื่อน้ำท่วมนะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีสตินะไม่ใช่ว่าไปบริจาคให้ใครนะอาจารย์ไม่มีการเปิดรับบริจาคน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีนะถ้ากูเปิดรับบริจาคเดี๋ยวก็มีปัญหาตามมาทีหลังกูไม่อยากมีปัญหาวุ่นวาย ขนาดกูทำเองเนี่ยเงินกูเองแท้ๆคนยังตามมาด่ากูเลย แล้วถ้ากูเปิดรับบริจาคมึงคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีพวกชิปพวกนั้นก็ไม่ตามมาลาวีกูเหรอกูขี้เกียจต้องมานั่งวุ่นวายแล้วก็ตามมาด่ากูกัน ตอบดีๆก็ได้เรื่องของกูจ้ะฟังไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไปกูจะตอบแบบนี้มึงหนักหัวมึงเหรอ ฮะ รับไม่ได้ก็ออกไปซะไม่ต้องมาวุ่นวายกับกู สาระแน วัวลืมตีนกูก็ต้องลืมอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ตีนกูกูไม่ใช่วัว มึงเป็นวัวมึงก็ลืมของมึงไปเองไม่เกี่ยวกับกู และอีกอย่างนึงกูเป็นคนลืมตีนไม่ได้จ้ะกูต้องใช้ตีนในการเดินทางตลอดเวลา มึงเป็นวัวมึงก็ล่ามมึงก็จูงตัวเองไปละกันจมูกกันน่ะจูงเข้าไปชอบเหลือเกินนี่เป็นวัวเป็นควายอ่ะนะ ที่สุดท้ายเรากำลังเดินทางไปบ้านเจนไปตรงบริเวณสายไหม73นะจ๊ะของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จุดสุดท้ายที่เราจะ บริจาค ไปเอาแสงใช่จ้ะไปเอาแสงจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้า ตอนนี้กำลังเดินทางจ้า วันนี้เราเดินทางมากันตั้งแต่ประมาณ 11 โมงบริจาคมาแล้ว3ที่ตอนนี้เรากำลังไปบริจาคที่สุดท้ายเพื่อเอาของ นำส่งไปที่ ภาคใต้ ทุกจังหวัดที่โดนน้ำท่วมวันนี้4ที่รวมกันเราบริจาคทั้งหมด 800,000 บาทโดยประมาณกว่า 800,000 บาทวันนี้กลุ่มคนตื่นธรรมเราบริจาคให้กับ คนที่ ประสบอุทกภัยน้ำท่วม4จุดไปบริจาคต่อให้มูลนิธิ โปรเต็กตึงมูลนิธิกันจอมพลังมูลนิธิองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดา แล้วก็คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น4ที่4ที่4ที่เราบริจาคให้กับพี่น้อง ภาคใต้เราไปส่งให้จุดที่เขามีกำลังในการจัดของไปลำเลียงได้เร็วขึ้นอนุโมทนากับมูลนิธิทั้ง4แล้วก็อนุโมทนากับมูลนิธิทุกมูลนิธิ เอกชนภาครัฐทุกที่ที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนพี่น้องชาวใต้ในวันนี้ และในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาขออนุโมทนาด้วย เป็นประโยชน์มาก วันนี้เรากำลังจะจบภารกิจเบื้องต้น ที่สุดท้ายที่เราจะบริจาค ใช่ เราบริจาคข้าวสารทั้งหมด 8 ตัน เราบริจาคข้าวสารทั้งหมดวันนี้ 8 ตัน 8 ตัน ข้าวสารหอมมะลิ ข้าวแสนดีถุงละ 5 กิโล จำนวน 1,600 ถุง 8 ตัน อุปโภคบริโภคอีกมากมาย ยาสบู่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าอนามัย ยากัดเท้า น้ำเกลือ ล้างแผลล้างตา ขนมนมเนย มาม่า อาหารแมวอาหารหมา นมเด็กนมผงชง ตอนนี้เราซื้อของไปบริจาคเยอะมากนะทุกคน วันนี้เป็นความปลาบปลื้มปิติยินดีในใจแก่พวกเราทุกคนที่ร่วมกันช่วยกันในการบริจาคทั้งหมดในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยโดยประมาณ 800,000 บาท 800,000 กว่าบาท ในนามกลุ่มคนตื่นธรรมเรานะที่เราทำในวันนี้ เราไม่ได้เปิดรับบริจาคไว้นะ ไม่ได้เปิดรับบริจาค ไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆนะจ๊ะไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น อันนี้เราบริจาคจบเรียบร้อยแล้วไม่มีการเปิดรับบริจาค เป็นทรัพย์ส่วนตัวของอาจารย์แล้วก็เป็นทรัพย์ของลูกศิษย์อาจารย์บางกลุ่มบางคนที่มาช่วยกันในการบริจาคในครั้งนี้ เราไม่ได้เปิดรับบริจาคเราทำกันเองแบบเล็กๆน้อยๆไม่กี่คนช่วยกันทำ10 คน 20 คนแค่นี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่มีเปิดรับบริจาคเพื่อน้ำท่วมนะไม่มีนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีสตินะไม่ใช่ว่าไปบริจาคให้ใครนะอาจารย์ไม่มีการเปิดรับบริจาคน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีนะขอเทียนไขกับไฟแช็กครับง่ายกว่าไฟฉายบริจาคไปแล้วจ้ะทำไมไม่รับบริจาคแล้วทำไมต้องรับบริจาคด้วยอ่ะทุกๆคนจะได้ช่วยไม่เอาอะถ้ากูเปิดรับบริจาคเดี๋ยวก็มีปัญหาตามมาทีหลังกูไม่อยากมีปัญหาวุ่นวายขนาดกูทำเองเนี่ยเงินกูเองแท้ๆคนยังตามมาด่ากูเลยแล้วถ้ากูเปิดรับบริจาคมึงคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีพวกชิบหายพวกนั้นก็ไม่ตามมาลาวีกูเหรอกูขี้เกียจต้องมานั่งวุ่นวายแล้วก็ตามมาด่ากูกันเอาเงินไปซื้อนู่นก็บอกว่าแพงไปของที่อื่นเขาซื้อกันถูกกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะนะปัญหาเกิดอีกกูไม่เอาดีกว่ากูทำแค่นี้แหละกูทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นปัญหาคนมันตามจับผิดเยอะไม่ได้ดั่งใจมาหรอกขนาดกูเอาเงินตัวเองจ่ายมันยังไม่ถูกใจมาเลยกูทำเท่าที่กูทำได้พอแล้วเอาไว้อนาคตถ้าวันหนึ่งกูมีมูลนิธิกูจะเปิดรับบริจาคแต่ถ้ากูยังไม่มีมูลนิธิกูจะไม่เปิดรับบริจาคแบบนี้เด็ดขาดแต่ถ้าวันหนึ่งกูมีมูลนิธิกูจะเปิดรับบริจาคมีคนรักย่อมมีคนเกลียดนี่คือสัจธรรมชีวิตเป็นเรื่องปกติกูเข้าใจได้จ้ะกูเข้าใจทุกอย่าง นั่นคือเหตุผลที่กูไม่ทำไง เพราะกูเข้าใจไง กูเลยไม่ทำ อีกสักพักใหญ่ๆเราจะเดินทางถึงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สายไหม 73 เราจะเอาของชุดสุดท้ายไปบริจาค แต่ว่าเขาน่าจะกระจายของเราไปแล้วแหละโอ้แต่มูลนิธิเขาใหญ่มากเลยนะ โกดังทำดีมากเลยอ่ะ
ขนาดใหญ่ก็ยังแค่จะไม่พอ
ใช่ มันเยอะไง เนี่ยถ้าเป็นมูลนิธิแล้วทำอะไรเพื่อสังคมแบบนี้นะ ต้องแบบทำโกดังเยอะๆใหญ่ๆใช่
ให้ใหญ่กว่านี้ให้ใหญ่
โกดังใหญ่ๆ สถานที่แพ็คของลำเลียงของอะไรอย่างเงี้ย เราบริจาคที่ที่ 3 เสร็จแล้วจะต่อไปที่สุดท้ายของเจนนี่ ใช่คุยกับคุณหยวนได้แป๊บเดียว เพราะว่าคุณหยวนแกก็ติดขนของ
เนี่ยมาคือเขา
ตอนนี้อาจารย์กำลังเดินทางไป อีกที่หนึ่ง
สายไหม73ครับ
กี่นาทีนะไปถึงสายไหม
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
คลังของคุณกันคนอย่างน้อยอยู่เลยครับ แต่ก็มีทยอยมาบ้างครับ คนที่อยู่แถวๆนั้นนะครับ
แต่ของแพ็คน่าจะมีเฉพาะแค่ของเราที่ไปบริจาคหรือเปล่า
ใช่
เพราะของเขาก็มีแค่ขนม
ใช่
ถ้าจะช่วยกันหลายๆคนก็น่าจะพักเดียวก็ได้
ขนมนม
ใครเลิกงานแล้วอย่าลืมไปช่วยคุณกันจอมพลังแพ็คของนะ ใครเลิกงานแล้วอย่าลืมไปช่วยคุณกันจอมพลังแพ็คของนะทุกคน ที่ อะไรนะ
ธีรชัย
ธีราชัยคลังสินค้าพระประแดงโกดัง5ใครว่างไปช่วยแพ็คของหน่อยตรงนั้นไม่มีใครช่วยแพ็คเลย เขากำลังแพ็คถุงยางชีพกันหาคนไม่ได้ ใครว่างมีอาสาสมัครไปช่วยได้ไปช่วยหน่อยนะ
แก้วอยู่ไหน
กำลังจะไปของเจนนี่จะ กำลังจะเดินทางไปบริจาคของให้กับ ของคุณเจนนี่ ได้หมดสดชื่น อย่าลืมนะใครว่างไปปักตะกร้าไปช่วยจัดแพ็คของของคุณกันจอมพลังที่ ธีรชัยคลังสินค้า พระประแดงนะโกดัง5โอเคจ้ะ อย่าลืมช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้านะจ๊ะทุกคน